ห้องเช่าปีเตอร์ โฟดิฟาย อยู่ในบั้นปลายในวัย 58 ปี ลาบ้านเกิดตั้งแต่ 17 ย้ายเข้าอยู่พัทยาห้องเช่าปีเตอร์ โฟดิฟาย ทำทั้งเดือนได้ 800 ถูกยึดบ้านจนหมดตัวใน 3 ปี เพลงพี่ดังมายาวนานมาก ดังมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว ดังมาทั้งหมด 18 ปีแล้ว เห็นว่าเกือบจะไม่ได้ร้องแล้ว เกือบจะไม่ได้ดังเกิดอะไรขึ้น เคยได้ทำเพลงอัลบั้มหนึ่ง8 คนมาเป็นชิงฉาบทัวร์ ในกลุ่มก็จะมีแจ๊สชวนชื่น จูนชวนชื่น โอเลี้ยงเชิญยิ้ม ลูกนกสุภาพร ถึงวันที่เขาจะเด็ดตัวไปทำอัลบั้มพิเศษ คนนี้ไปทำเดี่ยว คนนี้ไปทำคู่ พอไปถึงปีเตอร์เขาบอกว่าปิดการประชุม เขาไม่เอาปีเตอร์เพราะเขาบอกว่าบุคลิกแบบนี้น่าเป็นพิธีกรมากกว่า ย้อนไปในวัยรุ่นเป็นคนที่ไหน เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี พออายุ 17-18 ก็มาอยู่พัทยาเลย มาถึงพัทยาใหม่ๆ ก็อยากจะเป็นเบลบอย เพราะเพื่อนบอกว่าได้ทิปเยอะ แต่เขาให้รอก่อน ตอนนั้นก็ไม่มีตังค์แล้วก็เลยไปชกมวยก่อนที่ Walking Street พัทยาใต้ ไปโชว์แม่ไม้มวยไทยให้ฝรั่งดู ไปชกกับฝรั่ง ถ้าเราคว่ำฝรั่งได้เราได้ 350 บาท แต่ถ้าเสมอหรือแพ้ได้ 220 บาท แล้วตอนไหนที่ผันตัวมาเป็นนักร้อง ชกมวยทุกวันบ้านก็ไม่มี ห้องก็ไม่มี ชกเสร็จก็นอนข้างเวที อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง คุยกับเพื่อนว่าไม่ไหวก็เลยสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟ เขาเขียนว่ารับพนักงานเสิร์ฟ 10 ตำแหน่ง มีห้องและอาหารให้ เดือนละ 800 บาท ห้องพักฟรีอาหารฟรี เราได้ 800 ถือว่าคุ้ม เราได้ทิปจากที่ทำงานด้วย มีช่วงหนึ่งมีมรสุมชีวิตเกิดอะไรขึ้น เราซื้อบ้านหลังหนึ่งดาวไป 300,000 บ้านล้านกว่าบาท เราก็ผ่อนเดือนเกือบ 20,000 เพราะเราตอนนั้นงานเยอะ จัดรายการวิทยุด้วยร้องเพลง2คาเฟ่เงินเดือนมันเยอะประมาณปี 2539 หลั่นล้ามากซื้อบ้านแต่งบ้าน เอาเพื่อนมาปาร์ตี้ประมาณ 2540 มันวูบไปเหมือนโควิดมาเลย ช่วงนั้นฟองสบู่แตกรายการวิทยุก็ไม่ได้จัด เพราะสปอนเซอร์ไม่มีแล้ว คาเฟ่ก็เหลือที่เดียว ขอลดเงินเดือนประดังประเดใน1อาทิตย์ สุดท้ายโดนฟ้องล้มละลาย ถูกต้องโดนฟ้องล้มละลาย 3 ปีไม่มีเงินผ่อนก็ให้เขายึดไปติดบูโรใช้เวลานานไหมกว่าจะกลับมาฟื้น ถึงจะโดนฟ้องล้มละลายใน 3 ปีก็ต้องปฏิบัติตัวให้เหมือนเดิมสรรพสิ่งเป็นสิ่งไม่แน่นอนเราต้องอยู่กับมันให้ได้ ก็ยังร้องเพลงเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆ ฟ้องไปเราก็ไม่ต้องไปผ่อนแล้ว เพราะเราผ่อนไม่ได้เราก็ต้องทำตามกฎหมายไป เราสู้กับมันมา 3 ปีจนลุล่วงไปด้วยดี จนถึงวันนี้ปลดหนี้ไปได้จบแล้ว เรื่องบ้านหมดแล้วฟื้นตัวแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นเห็นว่าเคยนอนกับร่างปีเตอร์ ช่วงนั้นเป็นเด็กวัดเมื่อ30 เกือบ10 ปีมาแล้ว ก็อยู่ร่วมกันที่ศาลาที่เขาใช้ทำพิธีกรรมต่างๆของทางวัด เด็กวัดก็จะนอนเรียงกัน พระพี่เลี้ยงก็จะนอนติดพระประธาน ด้านล่างก็จะเป็นโอ่งน้ำเอาไว้ล้างหน้าล้างตาล้างจาน วันดีคืนดีก็จะมีคนเดินมาปลุกให้ลุกตอนประมาณ 3-4 ทุ่มนิมนต์หลวงพี่ เพราะส่วนมากก็จะมีคนโดนรถ เขาก็หามเอามาไว้วัด เอาร่างวางไว้ข้างศาลา ตรงโอ่งน้ำแล้วก็เอาน้ำราดเพื่อล้าง แล้วก็นอนบนเสื่อ ผ้าขาวยังไม่มีก็เอาผ้าห่มคลุมหัวมา เราก็นอนติด